สวัสดีครับ พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม บรรยากาศเช้าๆนะครับผม ก็เดินทางเข้า มาในหมู่บ้านแล้วครับผม น้องโพเงินก็เดินเลาะ หากินข้าว กินกล้วยนะครับผม กับชาวบ้านก็เริ่มให้ ผลไม้แล้วครับผม
ครับสวัสดีครับคุณเว้ย
โอ้
ได้น้องให้พ่อ พาบ่
โอ้
โอ้ต้องพาเอาหัว
กินแตงโมนะครับผม
เออ
โอ
แตงโมแล้วก็
เอาเนี่ยโอ้ยวางไว้ด้วยเบิ่งวางเดียวให้
้ ได้น้องนี่กัน
อะไรครับอะไร
เป็นกล้วยนะครับผม
เออ
เร็วเร็วเร็วเอาไปให้พ่อเร็ว
โอ้เดี๋ยวเอาเลยดิคำเดียวเลยดิวะ
ทำเดี๋ยวเลยครับ
โอ้
โอ้อาหารกิน
เอาก่อนเอาก่อน เอานี่
ก็มีมะละกอด้วยนะครับมะละกอสุกนะครับผม
เอาเนี่ย หลุดแล้ว
การเอาให้มา
อ่ะ
เราให้มันไหมลูก
อันนี้กัน นี่ถุงพลาสติกดอก
ดูครับ
โดเกต
เนี่ย
โดเกต
อะไรเลย
ว้ายเอากันมันกินเป็นลูกเลยแตงโมอ่ะ
นี่หลุดอีก เอาที
ครับ ดูวันนี้กินผลไม้
กินเลยกินเลยกินเลย
การเอาให้มาลูก
หลายอย่างเลยนะครับผม
ยื่นเร็ว
เอาเงี้ยเลยลูก นั่นมันหลุดอีกแล้ว
กัดยาน
เอากินก่อนกินก่อนกินก่อน
เดี๋ยวเกี่ยวอยู่
เอา
กินยังไม่หมดนะครับขออีกแล้วครับผม
เกี่ยวตัวน้อยๆมันกินไม่ได้เบิดไปเลย นี่เอามากันเอามา
กัดเอาแตงโมยื่นให้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอามาลาให้ไหม
ดูครับเก็บไปด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
กินลูก ยำเหมือนเบิด
โอ้เดินทางไปข้างหน้าแล้วครับผม
แกยำเหมือนเบิด
เดินไปบ้านไหนก็ได้กินข้าว ทุกๆบ้านเลยนะครับผม เพราะว่าทางนี้เขาทานกับ ช้างนะครับผม เป็นกล้วยเป็นอ้อยนะครับผมบางบ้านก็ได้ อาหารไปกินที่พักเลยก็มีเลยนะครับผม ก็จะเดินไปอย่างนี้ครับ ก็เราก็จะได้อีก พักแล้วนะครับผม เราก็จะเดินอีกสัก อ้อมหมู่บ้านสักนิดแล้วเราก็จะออกไปพักแล้วครับ บรรยากาศก็ไม่ค่อยหนาวนะครับผม อาหารของน้องก็เยอะแยะเลยนะครับผม กิน เกือบได้เกือบทุกหลังเลยครับผม ข้าวเหนียวนี่ครับผมข้าวสุกนะครับผม โอ้โห เขาก็จอดชะลอดูน้องโพเงินนะครับผม ก็เริ่ม ไม่ค่อยมีคนแล้วครับ ประมาณ2 โมง 3 โมงนี่ก็ไม่ คนก็เริ่มออกไปทำงานไปตัดอ้อยนะครับผม โอ้ อิ่มแล้วครับวันนี้ครับผม โอ้ครับมาบ้านหลังนี้ก็ได้กินกล้วยแล้วครับ2 หวีนะครับผม ดูครับเด็กๆก็รอดูน้องโพเงิน น้องช้างอย่างมีความสุขนะครับวิ่งหยอกกัน ก็เดินอย่างนี้ทุกวันนะครับผมตอนเช้า ดูครับผม มาบ้านหลังนี้ก็ได้กินกล้วย เคียหนึ่งเลยนะครับผม โอ้วันนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับผม อาหารของน้องโพเงินครับผม เป็นกล้วยเครือหนึ่งเลยนะครับ สงสัยวันนี้ อาหารกลางวันนี้ของน้องโพเงิน สงสัยจะไม่กินแล้วครับสงสัยจะนอนกลางวันแล้วนะครับผมเพราะว่าอิ่มมากแล้วครับผม มาบ้านนี้ อาหารเยอะมากครับผม ดูครับโอ้มาอีกแล้วครับเครือหนึ่งครับผม ก็เป็น2 เครือแล้วนะครับผม ดูครับเป็น2 เครือแล้ว ดูนะครับ ดูครับ ก็ไม่ได้ให้เป็นหวีนะครับ ให้เป็นเครือเลยนะครับผม ดูครับ โอ้จะไม่กินแล้วครับสงสัยจะอิ่มแล้วนะครับผม เหยียบเล่นแล้วนะครับ ถ้ากินเยอะๆก็เหยียบเล่นอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอารถ ซาเล้งใส่ไปให้กิน ตรงที่เราพักนะครับ โอ้สองเครือใหญ่ๆเลยนะครับถ้านับเป็นหวีก็ได้ เกือบ20หวีนะครับ FC ของน้องโพเงินนะครับผม นานๆช้างจะได้เข้าหมู่บ้านนะครับ ก็ต้อนรับด้วย อาหารการกินของน้องโพเงินนี่แหละครับผม ดูครับ ดู โอ้อาหารเยอะแยะเลยครับวันนี้ โอ้ดูนะครับผม ชาวบ้านก็ให้ กล้วยให้อ้อยนะครับผม ก็จะให้เงินนะครับผม ให้เงินน้องโอ้โห เยอะแยะนะครับผม ดูครับ ดูครับน้องโพเงินเก็บทิปนะครับผม โอ้โหเยอะแยะนะครับผม ดูครับผม โอ้เก็บ <laughs> รองเท้าขึ้นให้ควานช้างนะครับผม เดี๋ยวครับ ดูครับ โอ้ย จะได้อาหารให้น้องกินด้วยนะครับมีข้าว ดูครับผม น้องก็ได้กินอาหารกับ FC ก็เยอะนะครับวันนี้นะครับดูครับผม มีแต่ FC รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับผม ก็ขอบพระคุณคนที่เข้ามากดติดตามช่องน้องโพเงินด้วยนะครับผม ดูครับผม แล้วก็พิธีกรรมนะครับลอดท้อง น้องโพเงินนะครับผมสะเดาะเคราะห์ต่อดวงบูชาโชคนะครับผม ให้อยู่ดีมีแรงนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาเป่าน้ำมนต์ใส่หน้าบ้านของ ดูครับผม ก็เป่าติดกัน 4-5 หลังแล้วนะครับวันนี้นะครับผม ก็เคยมานะครับผม ดูครับผม น้องโพเงินก็จะเป่าน้ำมนต์นะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผม
ไอ้แบบบ้านหลังนั้นดีบ้านหลังข้าง
ดูครับผม วันนี้น้องโพเงินก็ได้อิ่ม กินผลไม้นะครับผม ก็จะไปหลังต่อไปเลยนะครับผม
ไปเฮ็ดหลังบ้านหลังนั้นดีแม่ไปเออไป ไปเฮ็ด
ดูครับผมหลังต่อไปนะครับผม สะเดาะเคราะห์ต่อดวงบูชาโชคกับ พญา ช้างนะครับผมกับน้องโพเงินได้นะครับผม
ทันเลยปะ ทันเลยแต่ตัวบ่ได้ทันเลยแต่ตัว
ดูครับผม ดูนะครับ บ่อน้ำมนต์ใส่หน้าบ้าน ร้านค้านะครับผม ให้โชคให้หมานะครับ ปีใหม่นะครับ ดูครับ รอดน้อง โพเงินอีกแล้วนะครับผม